สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว ketchaya เข็งขยัน ม หกทับสิบเอ็ด เลขที่ ยี่สิบแปด ค่ะ วันนี้จะมาทดลอง เชิงทดลองไหมไม่เชิงทดลองจะเป็นการสาธิตแล้วกันนะคะ สาธิตเรื่องความดันอากาศ ซึ่งสิ่งที่หนูจะมาสาธิตก็คือ เป็นการดูดน้ำจากหลอด ซึ่งเป็นสิ่งที่เราทำทุกวันในชีวิตประจำวันนะคะ ใช่ อุปกรณ์ก็จะมีหลอดเลยง่าย ๆนะคะ แล้วก็มีน้ำจะอยู่ในแก้วหรือว่าอยู่ในอยู่ในขวดก็ได้ โอเค ซึ่งการดูดน้ำจากหลอดขออนุญาตนะคะ การดูดน้ำจากหลอดจะอาศัยหลักการของความดันอากาศ โดยเมื่อเราดูดอากาศภายในหลอดออก จะทำให้ความดันอากาศในหลอดลดลง ความดันอากาศภายนอก หรือความดันบรรยากาศที่กดลงบนผิวน้ำในแก้ว จึงดันน้ำในแก้วให้ไหลผ่านหลอดขึ้นมายังปากของเราค่ะ กลไกการทำงาน หนึ่ง การลดความดันในหลอด เมื่อคุณดูดอากาศออกจากหลอดดูด น้ำจะเคลื่อนที่ตามอากาศที่ถูกดูดออกไปทำให้ความดันอากาศภายในหลอดลดลง สอง การทำงานของความดันบรรยากาศ ในขณะเดียวกัน ความดันภายนอกหรือว่าความดันบรรยากาศ ยิ่งยิ่งคงยิ่งคงกดอยู่บนผิวน้ำในแก้ว และ สาม น้ำเคลื่อนที่ เนื่องจากความดันอากาศภายนอกมีค่ามากกว่าความดันอากาศในหลอด น้ำจึงถูกดันให้ไหลขึ้นไปตามหลอด เพื่อปรับระดับความดันให้เท่ากัน สรุปก็คือ การดูดน้ำจึงไม่ใช่การดึง แต่เป็นการดันน้ำขึ้นมาด้วยความดันอากาศภายนอกที่มากกว่านั่นเองสำหรับวันนี้ขอจบการสาธิตด้วยเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ